เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
มิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
มิติข่าว 90.5 กับอิทธิพันธ์บัวทอง และสิรินรัตน์จันทมาศในจับข่าวมาคุย สนับสนุนโดยเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
ค่ะมากันต่อนะคะคุณผู้ฟังคะ 17:33 น.นะคะคุณผู้ฟังคุณอิทธิพันธ์วันนี้อย่างที่ได้เกริ่นกันไว้ว่าเราจะไปคุยกันเรื่องน้ำบ้างนะคะล่าสุดนี่ตามข่าวว่ากรมชลประทานเขาจะเร่งสร้างอ่างเก็บน้ำ3อ่าง อันเนื่องมาจากพระราชดำริก็ที่สำคัญคือช่วยชาวเพชรบูรณ์ด้วยมีหลายพื้นที่ที่มีปัญหาภัยแล้งนะทุกปีเราก็จะเจอแบบนี้นะคะคุณอิทธิพันธ์
ก็ปีนี้ก็ทำท่าจะดีแต่สุดท้ายก็ ไม่มาตามนัด
อืม นั่นแหละค่ะ
ในหลายพื้นที่เลย อย่างน้ำที่ เอาตอนนี้น้ำการเกษตรเนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่าก็ขอร้องกันสั่งไม่ให้ปลูกถึงปลูกก็จะไม่ส่งน้ำมาช่วย
อืม ค่ะ
แต่ว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะโดยเฉพาะเรื่องน้ำเค็มที่จะดันเนี่ย อันนี้เริ่มลำบากนะครับอ่ะ ท่านรองอธิบดีมาแล้วคุณศิริรัตน์นะครับท่านรองอธิบดีกรมชลประทาน
ค่ะเราจะไป ที่ค่ะท่านรองอธิบดีกรมชลประทานนะคะท่านเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์นะคะพร้อมอยู่ในสายค่ะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านรองอธิบดีครับ เอาขอภาพรวม น้ำนะครับในเขื่อนที่ทางกรมชลประทานรับผิดชอบภาพรวมณตอนนี้ที่ฝนไม่มาตามนัดเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้นะครับถ้าพูดถึง ช่วงนี้เลยนะครับก็ ถ้าเป็นช่วงของภาคเหนือนะครับปริมาณน้ำเนี่ยก็ ดีขึ้นนะครับ มีเข้าเขื่อนสิริกิติ์เนี่ย วันละประมาณ70ล้านนะครับ ตอนนี้นะ70ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็ สถานการณ์ก็ดีขึ้นนะครับในหลายพื้นที่เชียงรายนะครับพะเยา แพร่ทางด้านนี้นะครับแล้วก็จะส่งฝนดีมาถึงสุโขทัยลุ่มเจ้าพระยาได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับและที่ท่านรองอธิบดีลงพื้นที่ไปเนี่ย ได้พบสถานการณ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เพชรบูรณ์นะครับก็จะเป็นต้นน้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ของเรานะฮะตรงนี้ก็ไปในช่วงที่จังหวะดีนะครับก็มีปริมาณฝนเนี่ยตกเหนือเขื่อนเพชรบูรณ์นะครับ ก็จะมีน้ำเนี่ยไหลลงมาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยนะฮะ วันละช่วงนี้ก็วันละล้านถึง3ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเป็นข้อดีคราวนี้ตัว
ค่ะ
เพชรบูรณ์นี้เราก็เข้าไปดูเรื่องผลกระทบนะฮะที่เราจะ แก้ปัญหาเรื่องน้ำครับเพราะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวด้วยครับ
ค่ะตามคาดการณ์นี่คือเรื่องของน้ำแต่ละเขื่อนเนี่ยอันนี้ยังน่าเป็นห่วงอยู่ไหมคะในภาพรวมของปีนี้ค่ะ
ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ หลายๆพื้นที่เหมือนกันนะครับเพราะว่า
หลายพื้นที่เลย
ฝนยังทิ้งช่วงไปหน่อยนะครับเราก็เลยคุยกับทาง พี่น้องเกษตรกรนะครับว่ายังไงก็ บางพื้นที่เนี่ยคืออาจจะมีการ ลงพื้นที่การเกษตรทำการเกษตรไปแล้วนะครับก็อาจจะ อาจให้คือการใช้น้ำอาจจะต้องประหยัดหรือต้องแบ่งปันจัดสรรน้ำกันหน่อยนะครับบางพื้นที่เราก็พยายามจะ ดึงน้ำเข้ามาช่วยเต็มกำลังนะครับแต่น้ำหลักก็คืออุปโภคบริโภคน้ำดื่มมาพูดง่ายๆนะครับอันนี้เรา
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ต้องมีตลอดเวลาครับ
อืม
แล้วในส่วนของภาคกลางลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยสถานการณ์ ปลูกข้าวนาปรังเนี่ยส่งผลกระทบต่อน้ำอุปโภคบริโภคหรือสิ่งแวดล้อมที่ต้องไปดันน้ำทะเลแค่ไหนครับ
ตรงนี้ก็เป็นแผนที่เรา วางของตัวปริมาณของการใช้น้ำอยู่แล้วนะครับคือตอนนี้เรื่องของน้ำเค็มรักษาระบบนิเวศอะไรต่างๆนี้นะครับตอนนี้ไม่มีผลกระทบนะครับตอนนี้ครับตอนนี้เราถือว่าเราสามารถที่
ค่ะ
ดูแลได้อยู่แล้วครับ
อือหือ ปัญหาภัยแล้งคือในขณะนี้เนี่ยที่อยากจะส่งต่อถึงพี่น้องประชาชนตะกี้เนี่ยที่ท่านรองบอกว่าคือในส่วนของเกษตรที่ทำไปแล้วอันนี้ก็คงจะต้องมาดูว่าเรื่องของการประหยัดนะแต่ในส่วนของเกษตรกรเองในหลายๆจังหวัดที่เขากำลังเริ่มจะทำหรือยังไม่ได้ทำเนี่ยมีอะไรอยากจะส่งต่อฝากไหมคะในเรื่องนี้ในเรื่องของสถานการณ์น้ำในตอนนี้ที่ดูเหมือนว่าฝนมันจะทิ้งช่วงเนี่ยค่ะ
ครับ ก็ได้ลงพื้นที่นะครับ ดูตั้งแต่อยุธยาจนไปถึง ทางพิษณุโลกเข้า นครสวรรค์แล้วก็มาต่อที่เพชรบูรณ์นี้นะฮะ ก็เห็น
ค่ะ
หลายพื้นที่นี้นะครับก็มีฝนที่เข้ามาช่วงของเดือนเมษายนนะครับ ก็เลยมีการเพาะปลูกลงไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ ในบางพื้นที่เนี่ย ถ้าเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะช่วยเรื่องของน้ำได้นะครับเช่น
ค่ะ
ตัวถ้าเป็นของเชียงใหม่แม่งัดสมบูรณ์ชวนแม่กวงอุดมธาราตรงนี้นะครับอันนี้เราก็ดูในเรื่องของน้ำที่อย่างผมนำเรียนนะครับถ้าตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยเราก็ต้องดูเรื่องของ น้ำอุปโภคบริโภคด้วยแล้วก็การเกษตรในบางพื้นที่ได้ด้วยนะครับ แต่ก็มีบางพื้นที่นะครับที่ภาคอีสานถ้าเป็นชุดของโคราชลำตะคองตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะดูแลเรื่องการเกษตรได้ในระดับหนึ่งครับ
ค่ะ
อันนี้ที่ไปดูของ
สอบถามอีกนิดนึงฝั่งตะวันตกเนี่ย
มาครับผมกันนะฮะ
ค่ะ
ผมไหมฮะเขื่อนทางฝั่ง
ฮัลโหลเสียงหายครับโทษทีฮะ
ค่ะ
ท่านรองครับท่านรองครับเขื่อนทางภาคตะวันตกและภาคใต้อย่างเงี้ยระดับน้ำนี่น่าห่วงเหมือนทางเพชรบูรณ์ไหมฮะทางอีสานไหม
ของภาคใต้นะครับถ้าคิดถึง
ครับ
ชุดของแก่งกระจานนี้นะครับซึ่งตอนนี้มีปริมาณน้ำใช้การได้อยู่ประมาณสัก
ครับครับ
34% ปราณบุรีประมาณสักครึ่งอ่าง 50% นะครับเขื่อนราชประภานี้ 58% บางลางนี้ประมาณ 67% ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่น่าเป็นห่วงครับตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับก็น่าจะเป็นใน
สุดท้ายท่านรอง
ล่าสุดเนี่ยที่ครนะคะค่ะที่ค
ครับ
ครับ
รม.มีการอนุมัติมาตั้งแต่วันที่15มิถุนายนนะคะก็คือไอ้งบประมาณที่เข้าไปจะช่วยเรื่องของปัญหาภัยแล้งเนี่ยค่ะท่านรองอันนี้ของเรารัฐบาลเองเริ่มออกมาตรการหรือยังคะที่จะบรรเทาปัญหาตรงนี้จากงบตรงนี้ค่ะ
เชิญครับ
อ๋องบประมาณของเราทางรัฐบาลนี้ให้การสนับสนุนมาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วครับตอนนี้ก็เหลือเฉพาะงบอีกส่วนหนึ่งที่ทยอยจะออกมาฮะตอนนี้อยู่ที่การตรวจสอบของทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติอยู่ครับตรงนี้แต่งบซ่อมแซมปรับปรุงดูแลคูคลองขุดลอกตะกอนนะครับเห็นว่าเราท่านอธิบดีก็ลงไปเรื่องของการกำจัดผักตบชวาอะไรต่างๆนี้เราทำอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านรองคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณ
ครับครับ
ค่
มากครับ
ครับ
ะค่ะสวัสดีค่ะเราพูดคุยกับทางกรมชลประทานนะคะคือปัญหาเรื่องของภัยแล้งเนี่ยตอนนี้คือมันเกิดฝนทิ้งช่วงตอนแรกเหมือนจะดีนะพี่ใหม่ว่าฝนมันตกเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะแต่กลายเป็นว่าอ้าวเขื่อนหลายเขื่อนในหลายจังหวัดที่ท่านรองอธิบดีกรมชลประทานนะคะตะกี้ที่เราคุยไปก็คือคุณเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์เนี่ยก็บอกว่ายังน่าเป็นห่วงอยู่โดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคอีสานซึ่งเหนือกับอีสานนี่ตอนนี้เขาเริ่มทำการเกษตรเริ่มทำนงทำนาทำไร่ทำสวนกันแล้วนะพี่ใหม่เป็นช่วงฤดูเขาพอดีอะ
ครับ ใช่ไม่มาตามนัดเนี่ย คือที่รองอธิบดีพูดเนี่ยคือถือว่าโชคดีนะว่าช่วงนี้ น้ำเนี่ยลงฝนเนี่ยลงที่เพชรบูรณ์
ค่ะ
พอ ฝนลงที่เพชรบูรณ์เนี่ย ข้อดีก็คือว่า น้ำมาลงเขื่อนป่าสัก
ค่ะ
เพราะตอนนี้ ปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักเนี่ย เหลืออยู่แค่11%เอง
อือฮึ
เหลือ11%นะครับซึ่ง11%เนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่มีมาเติมเนี่ย แห้งขอดขนาดนี้นะ
อือฮึ
อุปโภคบริโภคเนี่ยจะยังไม่พอเสียด้วยซ้ำคุณจริรัตน์
ค่ะ
ก็ยังโชคดีว่าพอลงเพชรบูรณ์ปุ๊บน้ำก็จะลงเขื่อนป่าสักส่วนตะวันตกและใต้เนี่ย
อืม
ฟังแล้วใจชื้นนะยัง 40% 60% กันอยู่เลยนะ
อืม ค่ะ